สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะกับดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เลขที่น่าจะมานะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้ นะตัวนี้ก็มาลุ้นด้วยกันนะคะตัวนี้ สิบบนนะคะสิบบนก็ยังมีศูนย์อยู่นะคะวันนี้ วันนี้ศูนย์ก็จะมาอยู่นะคะวันนี้อาจจะเบิ้ลนะคะตัวนี้มีสิทธิ์เบิ้ลนะคะ มีสิทธิ์เบิ้ลนะวันนี้ นี้ก็จัดให้ที่แปดชุดเหมือนเดิมเลขเด่นเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่ห้า สี่เก้านะคะ เด่นๆของเขานะคะเด่นๆสี่เก้าแล้วก็ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าแล้วก็ ห้าหนึ่งค่ะ เจาะให้นะคะแปดชุดสามตัวเลขที่น่าจะมาก็คือ ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่ศูนย์นะคะ ห้าเก้าศูนย์นะคะตัวนี้ วันนี้ก็ขอฟันที่ศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ฟันศูนย์รองหนึ่งนะคะวันนี้ นะ นี่เป็นเลขที่น่าจะมานะคะเลขวิเคราะห์นะคะรวม วี ไอ พี นะคะรวมดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ นี่จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้ นะขอให้เฮงปังๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย